ดวงชะตาราศีเมษประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังอันแรงกล้า เหมือนกับนักรบที่เตรียมพร้อมออกสู่สนามรบครั้งสำคัญ ท้องฟ้าส่องแสงอันอบอุ่นมาสู่ดวงชีวิตของคุณ พร้อมมอบโอกาสทองที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ในชีวิตให้ดีขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับการทดสอบที่ต้องใช้ความอดทนและปัญญาในการผ่านพ้นไปให้ได้ ด้านการงาน การเดินทางสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ในด้านการงานเดือนนี้ ชาวราศีเมษจะได้รับพลังอันแรงกล้าที่ผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อ เหมือนกับนกอินทรีที่บินสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ คุณจะพบว่าตัวเองมีความกระตือรือร้นและแรงบันดาลใจในการทำงานมากกว่าปกติ ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ในการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือการนำเสนอแนวคิดสร้างสรรค์ต่อผู้บังคับบัญชา หากคุณเป็นพนักงานในองค์กรขนาดใหญ่ อาจมีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายมากขึ้น เช่น การเป็นหัวหน้าทีมในโปรเจกต์สำคัญ หรือได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าใหม่เข้ามาติดต่อมากขึ้น หรือได้รับข้อเสนอความร่วมมือทางธุรกิจที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายที่ต้องเผชิญ เหมือนกับการเดินทางขึ้นเขาที่ต้องพบกับเส้นทางที่ขรุขระและสูงชัน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรที่ทำให้คุณต้องปรับตัว หรือเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานที่มีทัศนคติแตกต่าง ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในทีมการตลาด อาจมีการเปลี่ยนกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างกระทันหันทำให้ต้องเริ่มต้นวางแผนใหม่ หรือหากคุณเป็นครู อาจมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรการเรียนการสอนที่ต้องเรียนรู้และปรับใช้ในระยะเวลาอันสั้น ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาแห่งการเก็บเกี่ยวผลไม้แห่งความสำเร็จ ความพยายามและการลงทุนด้วยพลังงานที่ใส่ไปในช่วงต้นเดือน จะเริ่มให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า อาจได้รับการยกย่องชมเชยจากเหล่าเพื่อนร่วมงาน หรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่รอคอยมานานสำหรับผู้ประกอบการ นี่อาจเป็นช่วงที่ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด หรือได้ลูกค้ารายใหญ่ที่จะมาสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาว สิ่งสำคัญคือ ชาวราศีเมษต้องใช้ความอดทนและความยืดหยุ่น ในการรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป อย่าปล่อยให้อารมณ์ร้อนแรงธรรมชาติมาบดบังการตัดสินใจที่สำคัญ ด้านการเงินคลื่นแห่งความมั่งคั่งที่ขึ้นลง เรื่องการเงินในเดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นเหมือนการนั่งเรือในทะเลที่มีคลื่นขึ้นลง บางครั้งอาจรู้สึกว่าได้รับความมั่งคั่งเหมือนได้พบขุมทรัพย์ บางครั้งก็อาจเผชิญกับความผันผวนที่ต้องใช้ปัญญาในการจัดการ ช่วงต้นเดือนจะเป็นเวลาที่เงินทองไหลเวียนเข้ามาค่อนข้างดี อาจมีโอกาสได้รับเงินจากหลายแหล่ง เช่น เงินโบนัสจากการทำงาน เงินปันผลจากการลงทุน หรือแม้แต่กระทั่งเงินรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่ หากคุณเป็นคนที่มีธุรกิจขายของออนไลน์ อาจพบว่าสินค้าขายดีกว่าปกติ หรือมีลูกค้าสั่งซื้อปริมาณมากสำหรับคนที่ทำงานประจำอาจได้รับการขึ้นเงินเดือน หรือได้รับค่าล่วงเวลาเป็นจำนวนมาก แต่เช่นเดียวกับการขึ้นลงของคลื่น ช่วงกลางเดือนอาจเป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น รถยนต์เสียต้องซ่อมแซมบ้าน หรือมีงานสังสรรค์ที่ต้องใช้เงินจำนวนมาก ตัวอย่างเช่น เพื่อนสนิทแต่งงานต้องซื้อของขวัญแพงๆ หรือครอบครัวมีคนป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลทำให้ต้องเตรียมเงินสำหรับค่ารักษาพยาบาล การลงทุนในช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ไม่ตัดสินใจลงทุนด้วยอารมณ์หรือฟังคำชักชวนจากผู้อื่น โดยไม่ศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วน หากมีคนมาเสนอการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติ ให้ใช้เวลาในการพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะอาจเป็นกับดักทางการเงินก็ได้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาแห่งการฟื้นตัวทางการเงิน เงินที่ใช้ไปในช่วงกลางเดือนอาจมีทางกลับคืนมาในรูปแบบอื่น หรือมีโอกาสทำเงินจากทักษะพิเศษที่ตัวเองมี เช่น รับงานฟรีแลนซ์เสริม หรือขายของเก่าที่ไม่ใช้แล้วได้เงินมากกว่าที่คิด นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาว และการออมเงินเพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดคิดในอนาคต ด้านความรัก บทเพลงแห่งหัวใจที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ จะเป็นเหมือนการเล่นดนตรีที่มีทั้งโน้ตสูงและโน้ตต่ำ สร้างเสียงเพลงที่ไพเราะแต่ก็เต็มไปด้วยความเข้มข้นทางอารมณ์สำหรับคนโสด การเปิดบทใหม่แห่งความรัก ชาวราศีเมษที่ยังโสดอยู่นั้นจะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสทางความรักที่น่าตื่นเต้น พลังงานส่วนตัวของคุณจะเปล่งประกายออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้นทำให้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างได้ง่ายกว่าปกติ ช่วงต้นเดือนอาจมีการพบเจอกับคนใหม่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เช่น ในลิฟต์ที่เสียต้องคุยกันเพื่อฆ่าเวลา หรือในร้านกาแฟที่ไปประจำ แต่วันนั้นมีคนนั่งโต๊ะที่เคยนั่งประจำทำให้ต้องไปนั่งโต๊ะใหม่ และได้รู้จักกับคนที่น่าสนใจ บางคนอาจพบรักในโลกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ หรือเกมออนไลน์ที่เล่นอยู่ประจำ อย่างไรก็ตาม ความเร่งรีบและความร้อนแรงที่เป็นธรรมชาติของราศีเมษอาจทำให้รีบตัดสินใจในเรื่องความรักเร็วเกินไป ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ควรชะลอความเร็วลงและใช้เวลาในการทำความรู้จักกับอีกฝ่ายให้ลึกซึ้งมากขึ้น ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกร้อนแรงมาบดบังการมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย ตัวอย่างที่น่าสนใจคือ คุณอาจได้รู้จักกับคนที่ดูเหมือนจะเป็นคนในแบบที่ชอบในตอนแรก แต่เมื่อคุยกันนานขึ้นอาจพบว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องสำคัญๆ เช่น เรื่องการวางแผนอนาคต หรือมุมมองต่อครอบครัว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดหรือถูก แต่เป็นเรื่องของความเข้ากันได้ที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์นี้หรือไม่ หากรู้สึกว่าเข้ากันได้ดี การแสดงความจริงใจและความตั้งใจอย่างชัดเจน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ก้าวไปสู่ขั้นต่อไปได้ หากรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจการใช้เวลาในการคิดและไม่รีบร้อนก็เป็นสิ่งที่ควรทำสำหรับคนที่มีคู่การทดสอบความแข็งแรงของความรักสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่รักหรือคู่สมรสแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความแข็งแรงของความสัมพันธ์ เหมือนกับการทดสอบความแข็งแรงของสะพานก่อนที่จะให้รถบรรทุกหนักผ่าน ช่วงต้นเดือนอาจมีโอกาสที่จะได้สร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน เช่น การเดินทางไปเที่ยวที่ที่ทั้งคู่ใฝ่ฝันมานาน หรือการฉลองวันครบรอบที่สำคัญ ด้วยการทำกิจกรรมพิเศษ บางคู่อาจตัดสินใจก้าวไปสู่ขั้นตอนที่สำคัญกว่าเดิม เช่น การมั่น การแต่งงาน หรือการซื้อบ้านหลังใหม่เพื่ออยู่ร่วมกัน แต่อย่างไรก็ตาม การทดสอบช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายที่ต้องเผชิญร่วมกัน อาจเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ ที่บานปลายเป็นเรื่องใหญ่ เช่น การที่ฝ่ายหนึ่งลืมนัดหมายสำคัญ หรือที่มีมุมมองต่างกันเรื่องการใช้เงิน ความร้อนแรงของราศีเมษอาจทำให้แสดงอารมณ์ออกมาแรงกว่าปกติ ซึ่งอาจทำให้อีกฝ่ายรู้สึกตกใจหรือเสียใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณและคู่รักวางแผนจะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน แต่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เช่น งานกระทันหัน หรือปัญหาครอบครัวทำให้ต้องยกเลิกการเดินทาง ความผิดหวังที่เกิดขึ้นอาจทำให้เกิดการทะเลาะกัน หากไม่มีการสื่อสารที่ดีและความเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งสำคัญคือ การเรียนรู้ที่จะฟังและเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ไม่ใช่แค่เพียงการพยายามทำให้อีกฝ่ายเข้าใจเรา การสื่อสารด้วยความใจเย็น และการยอมรับในความแตกต่าง จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงยากลำบากนี้ไปได้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นเวลาแห่งการเยียวยาและการสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้น ปัญหาและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอาจแปลเป็นโอกาสในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งกว่าเดิม เหมือนกับโลหะที่ผ่านการเผาไฟจะมีความแข็งแรงมากขึ้น การแสดงความเอาใจใส่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น การจำของที่อีกฝ่ายชอบ การช่วยเหลือในงานบ้าน หรือการให้กำลังใจในยามที่อีกฝ่ายเหนื่อยล้า จะช่วยสร้างความอบอุ่นและความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ สรุป การเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโต เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในทุกด้านของชีวิต เหมือนกับผีเสื้อที่กำลังผุดออกจากดักแด้ คุณจะพบว่าตัวเองมีความแข็งแกร่งและความสามารถที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน ความท้าทายที่เผชิญในแต่ละด้าน จะเป็นบทเรียนที่มีค่า ช่วยให้คุณเรียนรู้ที่จะใช้ความอดทน ความยืดหยุ่นและปัญญาในการแก้ปัญหา มากกว่าการใช้แค่ความร้อนแรงและความกระตือรือร้นเพียงอย่างเดียว สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเรียนรู้ที่จะสมดุลระหว่างการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีเป้าหมายกับการหยุดพักและใส่ใจในรายละเอียดรอบตัว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และมีความพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตในอนาคต